สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่ ราชบุรี ได้ดำเนินการโครงการพัฒนาทักษะแรงงานอิสระให้สอดคล้องกับความสามารถเฉพาะบุคคลเพื่อการประกอบอาชีพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรผู้ประกอบการธุรกิจเครื่องดื่มรุ่นที่หนึ่ง วันที่เริ่มฝึกวันที่ สามถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่ฝึกอาคารฝึกอบรมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่ ราชบุรี โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาแรงงานที่มีทักษะพื้นฐานให้เป็นแรงงานที่มีฝีมือสอดคล้องกับอาชีพ และยกระดับศักยภาพแรงงานเพื่อสร้างรายได้และเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพที่มีผลิตภาพสูง รวมไปถึงเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการประกอบอาชีพและการเข้าถึงแหล่งเงินทุน จากคนว่างงานสู่การมีอาชีพที่มั่นคง หลักสูตรผู้ประกอบการธุรกิจเครื่องดื่มของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่ ราชบุรี เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ช่วยสร้างอาชีพและความภาคภูมิใจให้กับผู้เรียน
สวัสดีค่ะ ชื่อนิตยารอดอินนะคะ ชื่อเล่นว่าเตี้ยค่ะ เพิ่งจะเปิดร้านขายน้ำเป็นน้ำชง น้ำปั่น อยู่ที่ตำบลคลองคอยหมู่สี่ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี พิกัดคือง่ายๆเลยจะอยู่ติดสะพานฝั่งวัดจอมปราสาทค่ะ เมื่อก่อนก็ค้าขายอยู่ แต่ทีนี้ว่า มีรายได้ที่ไม่แน่นอน มีรายได้ที่ไม่แน่นอนแล้วไม่เพียงพอต่อการใช้ในการดำรงชีวิต เลยอยากจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่าทำแล้ว สามารถจะประกอบอาชีพที่ว่าให้ตัวเราและครอบครัวเราสามารถอยู่ได้ เราได้เรียนรู้สูตร สูตรการชงกาแฟและเมนูน้ำต่างๆ แล้วก็มีแนวทางในการคิดต้นทุนและกำไรที่ว่าเราสามารถเอามาปรับใช้และเอามาใช้ได้ใน สิ่งที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้คือหนึ่งเราได้รู้สูตรกาแฟ สูตรชงน้ำต่างๆ และที่สำคัญก็คือเราจะเราได้อุปกรณ์การ การฝึกอาชีพในครั้งนี้ และสามารถนำมาเปิดร้านได้ และที่ต้องขอบคุณมากๆเลยก็คือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสี่ราชบุรีที่ว่าได้เปิดโอกาสให้เราได้ไปอบรม ในการชงเรียนชงน้ำในครั้งนี้ค่ะ และสิ่งสุดท้ายเลยคือเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากจะมีอาชีพแบบนี้ สามารถมาเปิดร้านได้แบบนี้คือ ติดต่อได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสี่ราชบุรีของเราได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ